50ก็ท่วมเลยนะเออ
โอ้ ขอให้มันซื้อเถอะ
เออ
ใช่ไหมขอให้มันซื้อเถอะ50 บาท
อืม ให้ชัดๆต้องไปส่องกระแดดนี่ชัวร์ๆนี่ดูให้แท้นี่ต้องไปส่องกระแดดถึงจะแน่นอน <laughs> นะ พระองค์นี่เยี่ยมยุทธมาเลยนะไม่รู้ว่าเยี่ยมจริงหรือว่าเยี่ยมทำ
บางอันนี่มันเยี่ยมแบบ
<laughs> ฝีมือนะ
มันเห็นมันบอก อ๋อไม่ต้องส่ง
ถ้าเก่าแท้นี่มันจะอีกแบบเลยล่ะ ทางเราก็ไม่ขาย
ลุงปล่อยจนหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ใช่ว่าอะไรก็จะขายเสียทั้งหมดต้องเก็บไว้บ้าง
ลงทุนตัวใช่ไหม
ใช่ <laughs> อะไรนะสร้อยสังวาลอะไรนะ
วันทรงสูง
ทรงสูง
แผ่นปลายจุดอี
โอ้โหดูเป็นนะเนี่ย คือคนเราพอยิ่งเก่งยิ่งซื้อพระยากนะ
เออ
มันมองปั๊บโอ้โหเมื่อก่อนเนี่ย ซื้อง่ายเลยแหละ เดี๋ยวนี้พอจะซื้อได้แต่ละองค์โอ้โหเลือกแล้วเลือกอีก ใช่ไหมเราเริ่มชำนาญนะ สมเด็จนี่หลวงพ่อเงินนี่
อ่า
เบญจะ
เห็นจ้ะ
<laughs>
พุทธคุณล้ำเหลือ
ใช่ สวยทุกองค์เลือกดูได้เลย บอกว่าเขาขายได้2,000ที่นู่นน่ะ <laughs> ครับเขาว่างั้น สมเด็จเนื้อจัดๆมันๆแบบนั้นดิพวกนั่นหลวงพ่อเงินล้วนๆนะ ด้านนู้นน่ะ ครับ นี่ทุกองค์ นี่มีขายนี่พวกเงินล้วนๆอันนี้กุเก่า <laughs>
เกี่ยงหาไม่ได้แล้ว
โอ้ยไม่ต้องไปหาแล้วยุคนี้เขาเลิกใช้แล้ว
คนมันเก็บหมดแล้ว
ใช่เก็บเป็นของเก่าหมดแหละ ตกลงว่าขายเท่าไหร่เนี่ยลูกคิดเนี่ยเน็ตอ่ะ
อาจารย์เอาไปเอา
1,000ซื้อทุกราคาเลยเพราะพิฆเนศอ่ะเก็บไว้เยอะ
255ก็ไปแล้วนะ
กวดมั่งเรามีเยอะ ใครต้องการก็แบ่งๆให้ไป โตขายเป็นองค์ขายเป็นองค์เนี่ยง่ายมาเลย
อ้าวเดี๋ยวมันตกจะแตก
ไม่แตกแล้วนะเลือกหยิบดูเลยขายเป็นองค์ครับไม่ได้ขายเป็นโลสมมาตั้งแต่หนุ่มมาตอนนี้หนุ่มน้อยแล้วหนุ่มเหลือน้อยแล้ว
มันก็เบอร์
คือไงคือว่าต้องให้ตึงใช่ป่ะ
ตึง
อ๋อต้องให้ตึงปลายเท้า
ดูแล้วมันหลายมิติ
ครับ
ดูได้ชัดหมด
โอ้โหนี่เห็นไหมเนี่ย โคนี่ขึ้นเป็นใบเป็นโอ้โหก้านเกินเนาะ
มันเป๊ะหมดไง
เนี่ยโอ้โห เนี่ยมีเป็นร้อยๆองค์เลยเนี่ย
ถ้าโดนนะ ถ้าเจอแบบเข้าตานะ
จัดเลย ชอบอะไรก็เอาคืนไป การแต่ละองค์ที่มาให้ผมดูโอ้โหจะบอกให้สุดยอด
แท้แต่ไม่รู้ดิ
อะไรเนี่ย20 บาทจานจะต้องต่ออะไร
ไม่จับ เขาบอกว่าเหมือนหลวงพ่อทวด ใครเหมือนหลวงพ่อทวด
อ๋ออันนี้พิมพ์นิยมมาเนี่ย
ใช่แล้ว
พิมพ์ขี้ตาไง
คือพิมพ์นิยมรุ่นหลังๆน่าจะเป็นวัดห้วย
อ๋อห้วยเขนห้วยเขนนะ
ถ้าเป็นวัดต่างๆก็มีวัดอะไรวัดห้วยเขน
ใช่ใช่
แล้วก็วัดอะไรอีกนะ สมราคาที่เขา
มันเป็นการแสดงเป็นการแสดง ขวานะ
เลี่ยมเงิน
เรียบเงิน
ไอ้เนื้อเงิน
เงินฮะ
เลี่ยม
เออ
เมื่อก่อนพ่อมีเข้า
เลย
น้อย
เออ
ระฆังดังล่าง
<laughs> งั้นหาเองตัวละครั้งหาเองเลย
อย่างนี้มันพระกลางเก้ากลางใหม่
ครับ เซียนมาเลือกไงไปคนละกำมือกำมือแล้วตั้งแต่เช้า เอามาดูการเร็วไปไหนมา
วัดโบสถ์
วัดโบสถ์เป็นไงดีไหมวัดโบสถ์
ผมได้1,000 กว่าบาทเอง
โอ้โห
มีแต่พระย่อ
เหรอ โอ้พันกว่าก็
ใส่แล้ว
ดีละ
แตก
พันกว่าก็ดีแล้ว
ไอเนี่ย
เออ
พักท่านนิน
ไม่รู้
HK
เหรอเออ
แล้วก็เกรียงไกรนี่เผือกเกรียงไกรนี่รู้ป่ะ
ใช่ใช่ ไม่รู้จักครับ
ไกลเกรียงไกรนี่
ไปวันนั้นนะ
ผมบอกว่าดู
เออ ชาวไร่นะไม่ใช่บ้านไร่นะชาวไร่ เลือกเลยก่อนที่เซียนใหญ่จะเลือกไปหมด <laughs> 20ทุกองค์เลือกเลย เนี่ยองค์เนี้ยอะไร
นะ
อะไร
ไม่รู้ชื่อ
เลยเนี่ยรู้ไม่บอกที่ไหนรู้ไหม
เนี่ยอันเนี้ยแท้
ไหน
พนมแมง
อ๋อ ราคาไม่เท่ากันครับ แล้วแต่องค์แล้วแต่ขอบใจมาก แม่มีที่ทำก็ <laughs> แล้วแต่องค์นะครับเลือกเอานะครับ แม่พระล่วงอ่ะ เออ อ๋อเนี่ยนะแม่ยะแม่ แม่แล้ว
แม่พ่อเขาแม่พระร่วงอะเนี่ย
อ๋ออ๋อ สุโขทัยนะ โอ้แม่ยาสวยงามมาก แพ้หมด
อ๋อแท้หมดแล้วพี่
แพ้หมดไปแล้ว <laughs> แพ้หมดไปแล้ว <laughs> เออ ตาไหม <laughs> หรือยัง
เข้าตาก็มองไม่เห็น
<laughs> เออ ก็เอาไปใครไม่ชอบก็อยู่กับเรา แล้วคือมันเป็นความชอบนะเรื่องแบบนี้นะ ใช่ใช่ นะ ไม่ต้องเลี้ยงด้วยไม่ต้องให้อาหาร <laughs> ไม่มาไง
ใส่เข้าไปมา
เหรอ เออ แล้วนี่ไปจัดร้านมาเรียบร้อยแล้ว
ร้อยละ
อ๋อ
มีอะไรอะครับ ไม่ใช่พระแหลม
เอาอะไรมาขาย อ๋อขายของเก่า แหม่แล้วสมเด็จใครเกิดทันมั้งล่ะ
ไม่ถูกองค์นะไม่ใช่ผิดองค์องค์นี้แหละ
ฮะ
ให้เขาดูได้เลย
<laughs> เนี่ย
ป่าเราพี่พร
ครับ
ไม่ผมก็มีแล้วไง
เออ
เราพูดกันในฐานะที่คนเล่นเนี่ย
อ่า
พี่พรก็เห็นผมผมก็เห็นพี่พร
ใช่ใช่ใช่อืม
ถามจริงๆนะพวกเรามันก้าวไปถึงไหน
เพราะว่า8 โมงนี้เขา เริ่มกันแล้วล่ะเริ่มเลื่อนนู่นเลื่อนนี่จัดโต๊ะจัดเก้าอี้กันแล้ว
ยันห้าหลังตะแกรงไม่มีแล้วไง
ยันห้าหลังตะแกรงถ้าจะหายากหน่อยครับ